หุ้น MTC ทำอะไร หุ้น MTC มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า บริษัทเมืองไทยแคปปิตอล จำกัดมหาชน อยู่ในหุ้นกลุ่มธุรกิจการเงิน หมวดเงินทุนและหลักทรัพย์ ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถและสินเชื่อส่วนบุคคล เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 MTC เริ่มประกอบธุรกิจเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ และมอเตอร์ไซค์มือสอง ในนามบริษัท DS ลิสซิ่ง จำกัด ต่อมาปีพ.ศ. 2539 ได้ขยายการให้บริการสินเชื่อไปยังภาคกลาง โดยเริ่มจากการเปิดสาขาที่จังหวัดลพบุรีเป็นที่แรก ปี 2541 เริ่มให้บริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ ปี 2544 เริ่มให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถเพื่อการเกษตร เปลี่ยนชื่อจากบริษัท DS ลิสซิ่ง จำกัด เป็นบริษัทเมืองไทยลิสซิ่ง จำกัด และยกเลิกการประกอบธุรกิจเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ปี 2545 เริ่มให้บริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ ปี 2547 ขยายบริการสินเชื่อไปยังภาคตะวันออก โดยเริ่มจากการเปิดสาขาที่จังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดแรก ปี 2549 เริ่มประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล ปี 2551 ขยายการให้บริการสินเชื่อไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเริ่มจากการเปิดสาขาที่จังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดแรก ปี 2557 ได้ทำการซื้อขายเป็นครั้งแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปี 2558 เริ่มให้บริการสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์และขยายการให้บริการสินเชื่อไปยังภาคใต้ โดยเริ่มจากการเปิดสาขาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดแรก ปัจจุบัน MTC มีผลิตภัณฑ์สินเชื่อดังต่อไปนี้ สินเชื่อรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน โดย MTC ให้กู้ยืมเงินแก่บุคคลที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในรถ มีสินเชื่อรถยนต์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รถสิบล้อ สินเชื่อรถเพื่อการเกษตร สินเชื่อโฉนดที่ดิน สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ ซึ่งเป็นการให้กู้เงินแก่บุคคลธรรมดา เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน แต่ก็ต้องเป็นลูกค้าเก่าของ MTC สินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งเป็นการให้กู้เงินแก่บุคคลธรรมดา ซึ่งต้องเป็นลูกค้าเก่าของบริษัท และมีประวัติการชำระดีมาก่อน สินเชื่อ Pay Later สินค้าทั่วไป เป็นการให้สินเชื่อสำหรับบุคคลธรรมดา ที่มีความประสงค์จะซื้อสินค้าทั่วไป เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ไม่ต้องการชำระค่าสินค้าทั้งหมดเป็นเงินสดในคราวเดียว ต้องการเลือกผ่อนชำระกับทาง MTC สินเชื่อ Pay Later อุปกรณ์การเกษตร เป็นการให้สินเชื่อสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีความประสงค์จะซื้อสินค้าเกี่ยวกับการเกษตร เช่น อุปกรณ์การเกษตร อุปกรณ์ประมง เป็นต้น แต่ต้องการผ่อนชำระกับทาง MTC แล้วก็มีผลิตภัณฑ์พรบ วิสัยทัศน์ เราจะดำรงความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในธุรกิจไมโครไฟแนนซ์ ก่อนจากกันวันนี้ขอเล่านิทานเรื่องพ่อค้าลิง ณ หมู่บ้านเขาลิง มีลิงจำนวนมากอาศัยอยู่ในป่า บริเวณใกล้ๆหมู่บ้านแห่งนี้ วันหนึ่ง มีพ่อค้าเข้ามาตั้งร้านและติดประกาศขอรับซื้อลิงในราคาตัวละ 5,000 บาท ชาวบ้านคิดว่า พ่อค้าคนนี้ต้องเป็นคนติงต้องแน่ๆ คนปกติที่ไหนจะซื้อลิงตัวละตั้ง 5,000 แล้วจะซื้อไปเพื่ออะไร แต่ก็มีคนบางคนในหมู่บ้านได้จับลิงมาขายให้พ่อค้าคนนี้ และเขาก็ได้เงินมา 5,000 บาทจริงๆ ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟไหม้ป่าไม้เดียวกัน แล้วผู้คนก็พากันเข้าไปจับลิงนำไปขายให้กับพ่อค้า ทุกคนต่างได้เงินกันจากพ่อค้าอย่างเป็นกอบเป็นกำ หลังจากผ่านไป2 อาทิตย์ ลิงเริ่มเหลือให้ชาวบ้านจับน้อยลง พ่อค้าก็เลยติดประกาศว่าจะซื้อลิงที่ราคาตัวละ 10,000 บาท ชาวบ้านก็แห่กันเข้าไปหาจับลิงในป่ากันอย่างหามรุ่งหามค่ำ และพวกเขาก็ได้ลิงที่จับมาคนละตัว2ตัว และก็ขายให้กับพ่อค้าในราคาตัว 10,000 บาทจริง จนถึงตอนนี้คงเหลือแต่ลิงที่ฉลาดและมีความว่องไวไม่กี่ตัวในป่าให้จับแล้ว พ่อค้าก็เลยติดประกาศว่า จะซื้อลิงที่ราคาตัวละ 50,000 บาท ชาวบ้านไม่เป็นอันกินอันนอน พวกเขาเข้าไปตั้งแคมป์ในป่า คอยดักจับลิงกันอย่างขมักเขม้น จนชาวบ้านได้จับลิงที่เหลือทั้งหมดที่อยู่ในป่าเกลี้ยงตับ และขายได้ในราคาตัวละ 50,000 บาทจริง วันต่อมาพ่อค้าติดประกาศว่าเขามีธุระต่างเมืองที่จะต้องไปจัดการเป็นเวลา1 สัปดาห์ และเมื่อเขาเดินทางกลับมาเขาจะรับซื้อลิงในราคาใหม่ในราคาตัวละ 100,000 บาท เขาได้สั่งให้ลูกจ้างเป็นคนดูแลลิงที่เขาซื้อมา ลูกจ้างของเขามีคนเดียว ซึ่งต้องดูแลลิงทั้งหมดในกรง หลังจากพ่อค้าเดินทางไปต่างเมือง ชาวบ้านรู้สึกเสียดายมากที่ไม่มีลิงให้จับขายอีกในครั้งต่อไป ตัวละตั้ง 100,000 บาท ในวันรุ่งขึ้น ลูกจ้างของพ่อค้าที่ดูแลลิงได้กระซิบบอกชาวบ้านคนหนึ่งว่า ผมจะแอบขายลิงให้คุณ ตัวละ 70,000 บาท เอาไหมครับ ข่าวลูกจ้างขายลิงให้ตัวละ 70,000 บาท ก็ได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว อย่างกับไฟไหม้ป่าอีกครั้ง เนื่องจากพ่อค้าจะรับซื้อลิงที่ราคาตัวละ 100,000 บาทในครั้งต่อไป ชาวบ้านต่างคิดคำนวณกัน ลงทุน 70,000 บาท ขายได้ 100,000 บาท กำไรถึง 30,000 บาท เนาะหลังจากชาวบ้านคิดไม่นาน ก็ซื้อสิครับ รออะไรล่ะครับ ชาวบ้านแห่มาเข้าคิวคอยซื้อลิงจากลูกจ้างที่แอบขายลิงที่ตัวละ 70,000 บาททันที คนที่รวยก็ซื้อลิงไว้เป็นจำนวนมาก คนที่มีเงินไม่พอก็ยืมเงินจากคนที่มีเงินให้กู้เพื่อนำมาซื้อลิง ชาวบ้านพอซื้อมาได้แล้ว ก็ดูแลลิงของพวกเขาเป็นอย่างดี และรอการกลับมาของพ่อค้า พอครบ1 อาทิตย์ พ่อค้าก็ยังไม่กลับมา ผ่านไป10 วันก็ยังไร้วี่แววพ่อค้า วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านจึงรวมตัวกันเพื่อจะไปสอบถามลูกจ้าง แต่ลูกจ้างก็ได้หนีหายจ้อยไปแล้ว ชาวบ้านจึงรู้ทันทีว่าพวกเขาถูกหลอกให้ซื้อลิงในราคาตัวละ 70,000 บาท และไม่สามารถเอาไปขายใครได้อีก ขอได้รับความขอบคุณจากถึกทำไรมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ